สวัสดีครับท่านผู้ช
สวัสดีค่ะ
ม
พบกับเรานะคะ ในรายการชาวนายุคใหม่
ชาวนายุคใหม่
รายการที่เกิดจากแรงบันดาลใจที่อยากจะช่วยเหลือเกษตรกรไทยให้ทำกิน และพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
น้องแป้งรู้ไหม
ค่ะ
ตั้งแต่รายการเราออกอากาศออกไปทั่วโลก
โอ
นะ
้
มีพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้ที่จะติดตามชมรายการเนี่ยอยากเรียนรู้กับเราเยอะเลย
จริงเหรอคะครู
พูดถึงก็มาพอดีเลย
อ่า
อ่า
นะอ่าสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับเชิญ
ะขออนุญาต
โอ
เชิญเชิญเชิญ
นะคะครูสวัสดี
้ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะน้องแป้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะ
คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
ะ
น้อยค่ะ ปาริชาติรักมาก นี่บังเอิญค่ะ ได้มีโอกาสดูรายการแล้ว
อือฮึ
ค่ะ
ชอบมากก็เลยอยากจะมาเรียนรู้ด้วย ได้ไหมคะครู
ยินดีเลยยินดี
ได้ไหมคะน้องแป้ง
ยินดีมาก ๆ เลยค่ะ
โหใจดีมากๆเลย ว่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรกันนะคะ
วันนี้ชาวนาของเราเนี่ยวิกฤตภัยแล้งนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ก็จะมีชาวนาที่เป็นต้นแบบให้เรา
ค่ะ
ค่ะ
มีที่ที่เหมาะสมทำนาก็ทำนานะที่มันไม่เหมาะสมก็เอาหันทำพริก
อืม
โอ
อืม
เออซึ่งมั้นเดี๋ยวจะไปเรียนรู้กันว่าเอ๊ะทำไมเขาคิดเลือกทำพริก
ค่ะ
เอ๊ะแล้วรายได้มันจะทดแทนที่ทำนาได้เหรอ
นั่นน่ะสิคะ
เดี๋ยวต้องไปถาม
ถ้าอย่างนั้นอยากเจอตัวแล้วค่ะครู
ค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปไป
ได้
ไป
เจอกัน
ครูนำ
เลยค่ะ
เลยครับ
เลย
เออเห็นไหมสุกละใกล้แล้วเห็นไหมทำนาอ่ะนี่ไงนะสวัสดีครับสวัสดี
อ๋อค่ะ อ๋อ
สวัสดีค่
ครับนี่แหละ
สวัสดีค่
ะสวัสดีค่ะ
ที่
ะโอ้โห
ที่บอกเมื่อกี้วันนี้แหละเห็นไหมเกษตรกรต้นแบบของเรา
ขออนุญาตจับตัวเป็นๆ
เออฮะ
อ
อืมื
มนี่ตอนนี้ก็คือพี่หนึ่งเนี่ยเห็นครูบอกว่านอกจากการทำข้าวแล้วเนี่ยยังมีการเสริมรายได้อีกด้วย
ค่ะ
ค่ะ
มันยังไงกันเหรอคะ
ก็ทำข้าวอ่ะฝนมันไม่มีอะค่ะฝนมันไม่ค่อยมีน้ำ
อืม
อืม
ไม่มีเนี่ย
ค่ะ
สิบไร่ก็ได้ประมาณสักสี่ห้าเกวียนเนี่ยค่ะ เราก็เลยต้องทำอาชีพเสริมอะค่ะ คือพริกทำพริกเสริมอะค่ะ
อืม
อย่างข้างหน้าที่เราเห็นเนี่ยเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะจริงๆแล้วดูแล้วปลูกไม่มากนะคะพริกเนี่ย
ไม่มากประมาณเจ็ดงานนะคะ
เจ็ดงาน
ค่ะแล้วแล้วรายได้มันจะแบบดีเหรอจริงอย่างที่ครู
อืม
มันก็มันก็ดีนะคะ
ว่าเหรอคะ อ
ค่ะ
ค่ะ
ืม
เราไม่ต้องคิดเยอะคิดแค่โลละสิบบาทพอหักต้นทุน
อือฮึ
อืม
แล้วนะคะโลละสิบบาท
อืมอืมอืม
ค่ะ
ค่ะไร่หนึ่งก็เก็บประมาณกว่าจะสิ้นปีเนี่ยก็เก็บประมาณไร่ตันนะคะ
อื
อืม
ถ้าเราคิด
ม
ไร่ละหลายตัน
ปีนี้แต่ละสามหมื่นนะคะแต่ละสามหมื่นห้านะคะปีนี้
โอ้โห เห็นไหม
โอ้หนูอยาก
อืม
อืม
ทราบว่าพี่พี่หนึ่งอะค่ะปลูกข้าวทั้งหมดกี่ไร่แล้วก็ปลูกพริกทั้งหมดกี่ไร่ความแตกต่างกันนะคะ
ข้าวอันนี้สิบไร่
ค่ะ สิบไร่
แล้วก็แปลงนู้นอีกสิบไร่
สิบไร่
อืม
ค่ะแล้วก็พริกที่ประมาณเจ็ดงาน
เจ็ดงาน
ก็คือเป็นข้าวยี่สิบไร่
อืม
ค่ะ
แล้ว
พริกเจ็ดงาน
เจ็ดงานแล้วอย่างนี้พี่พี่หนึ่งทำแบบว่าเริ่มปลูกข้าวกับพริกอย่างเงี้ยมากี่ปีแล้วคะ
พริกจัน เกือบยี่สิบปีเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เกือบยี่สิบปี
อืม
แต่พริกนี่มาทำตอนล่างอะค่ะสักสิบปีได้ ค่ะ
อืม
อืม จากเป็นแบบเสริมๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะสำหรับรายได้ของพริก
ก็ตอนนี้ก็ มันไม่เสริมแล้วตอนนี้คือมันมันหลักแล้วอะค่ะ
เป็นหลักแล้ว
หลักกว่าข้าวอีก
สองเจ็ดงานเป็นหลักกว่ายี่สิบไร่อ่ะ
โอ้โห ค่ะเพราะว่า
โอ้โ
เออ
เจอข้าวเกวียนละ
ห
หกพัน
หกพันกว่าบาทอืม
เจ็ดพันเราไม่ไหวแล้วอะค่ะ
อืม
คือไม่ไหวแล้ว
อืม อืม
ไม่ไม่คุ้มค่าปุ๋ยค่ายาค่าลงทุนไม่เหลือเลยค่ะ
ส่วนนี้ลองลองอธิบายที่ว่าในในหนึ่งไร่ของพริกเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
จบฤดูกาลได้ประมาณกี่ตังค์เออ
อืม
ในหนึ่งไร่นะคะพริกนี่มันคือสิบห้าวันเก็บนะคะ
สิบห้าวันเก็บ
อ๋อ
สิบห้า
ครั้งหนึ่ง
สิบห้าวัน
วันเก็บ
อ่า
ก็ได้ละ
สิบห้าวันเก็บครั้งหนึ่ง
สิบห้าวันค่ะ
อืม
อันนี้เก็บไปเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้ได้หกร้อยกว่าโล
อืม หกร้อยกว่าโล
หกร้อยกว่าโลโลละ
อื้อหือ
ตอนนี้โลละสามสิบ
สามสิบ
สามสิบโอ้โห
บาท หมื่นแปด
นี่หัก หัก
หกสามสิบแปดหมื่นได้ได้ได้รวมๆแล้วหมื่นแปดละ
ค่า หักค่าจ้างแล้วค่ะ สิบ
ใช่ไหม
อืมสิบห้าวัน
ห้าวันได้
อืมอืมอืม
ได้ที เดือนหนึ่งสามหมื่นหก
คือมันมันก็เหมือนได้เหมือนเห็นได้
อืม
อ๋อ
เงินเร็วเนาะพี่
อืม
ค่ะค่ะ
พี่หนึ่งเนาะ แต่
ทีนี้ตั้งแต่ที่เราเริ่มเพาะ
อืม
ค่ะ
กล้า
ค่ะ
ค่ะ
ลงแปลงเนี่ยนะไปจะใช้รอบของมันประมาณได้กี่เดือน
ค่ะ อ่าตั้งแต่วันที่เริ่มเพาะกล้านะคะนี่เราพูดถึงพริกปีนะเพาะกล้าประมาณเดือนครึ่ง
เออพริก
ค่ะ
เดือนครึ่งนะคะ
ค่ะ
อืม
อ่าพอเราเอามาลงแปลงปลูกนี่ก็ประมาณอีกสัก ประมาณเดือนหนึ่งก็เป็นสองเดือนครึ่งเราก็เริ่มติดดอกออกพ่นได้เก็บมาค่ะ
อื ม อืม
อ
ค่ะ
นะเ
ืม
มันอยู่ที่การบำรุงอะค่ะ
ห็นไหม เห็นไหมแป้งจากอาชีพ หลักทำนาตอนนี้กลายเป็นพริกเป็นหลักแล้วเพราะปีนี้แล้งจัด
อ่า อ๋อ
แรงมาก
นะ เนี่ยจะเห็นว่าไอ้การทำการเกษตรนี่มันหลากหลายมาก
ค่ะ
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 ทีนี้อยู่ที่ว่าเราจะควบคุม
อืม
ปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถควบคุม
อืม
ปัจจัยต่างๆที่มันเกี่ยวข้องได้เนี่ย
ค่ะ
มันก็สามารถทำให้เราเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีรายได้ที่เหมาะสมสมควร
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นรูปแบบอีกรูปแบบต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน
พูดกันขนาดนี้แล้วเนี่ยอยากจะเห็นขั้นตอนแล้วค่ะ ลงมือทำเลยเลยนะคะพี่หนึ่ง
เออ
ได้ค่ะได้ค่ะค่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คะ
อยากรู้อยากเห็นอย่างนี้มันต้องลองปฏิบัติจริงเพราะฉะนั้นเราจะไปดูกันในช่วงของตะลุยแนวคิด
อ่า ตะลุยแนวคิ ด
ครัวบ้านๆวันนี้นะคะ เราจะทำน้ำข้าวไรซ์เบอร์รี่กันค่ะแป้งค่ะ พี่ไปเอาสูตรมาจากครูสุกรรณ์มา
โอ้โหแล้วแล้วมันทำยากไหมคะพี่การ
นี่อันดับแรกเลยเราต้องใช้ปลายข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ
อ่า
เราจะต้องเอาไปแช่น้ำก่อนในตู้เย็นอย่างน้อย สิบสอง ชั่วโมง
งั้นทำเลยไหมคะพี่การ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
แป้งแป้งเอามา
เอาข้าวเนาะ
จ้ะ
อ๋อมันเย็นด้วยนะไปแช่ตู้เย็นเหรอ
ก็พี่แช่ตู้เย็นมา อันนี้เราก็ตัก จุ่ม ตามอัตราส่วนนะคะ หนึ่งต่อสองค่ะ
ค่ะ
ปั่นแล้วค่ะ
โอ้ เสร็จแล้วเราก็ทำไงต่อคะพี่
เอามากรองจ้ะ กรองเสร็จแล้วค่ะแป้ง
เรียบร้อยแล้ว
เราจะต้มกันแล้วค่ะ
ค่ะ
นี่ตอนนี้มันข้นละมากเลยค่ะแป้งค่ะ เอาใบเตยให้พี่หน่อยเร็ว
อ๋อใส่ใบเตยเลยเนาะ
ใช่ ขอน้ำตาลหน่อยจ้ะ นี่เราก็รอน้ำเดือด เดือดแล้ว
อืมหอมเลยอ่ะพี่การ
แล้วก็รอให้เขาเย็นแป๊บนึง อันนี้เราทิ้งไว้จนเย็นแล้วค่ะน้องแป้งค่ะ
ค่ะ
เรามาใส่แก้วกันดีกว่าค่ะ
ใส่แก้วได้เลย
อืม
อ๋อสีมันแบบ ดีอะ
หื
พอไหมคะพี่
มพอแล้ว
เพื่อความสวยงามประมาณนี้อ๋อ
เมนูน้ำข้าวไรซ์เบอร์รี่ของเรารับรองกินแก้วเดียวอิ่มเลยค่ะ
ค่ะ
จัดไป ข้าวไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด ข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ ผลิตโดยชาวนาไทย สั่งซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ได้ที่ inbox เฟซบุ๊กชาวนายุคใหม่ หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ หก หก หก
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงตะลุยแนวคิด
คิ ด
ค่ะได้เวลาที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องการปลูกพริกกันแล้วนะคะ
อืมตอนนี้นะคะได้พร้อมแล้วค่ะน้องแป้งพร้อมยัง
พร้อมมากๆเลยค่ะ
อ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเริ่มเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้
ครู
จะปลูกพริกได้มันต้องมีกล้าก่อน
ค่ะ
อ่ะทีนี้หนึ่ง
อืม
เราจะเพาะกล้าเนี่ยวัสดุมีอะไรบ้าง
ก็มีอ่าขุยมะพร้าวแล้วก็ดินค่ะ
ขุยมะพร้าว อ่าที่เห็นนะ
ค่ะ
อ่าดิน
ค่ะ
นะดินนะเสร็จแล้วกระบะเพาะ
ค่ะ
นะต้องมีเม็ดพริกด้วย
อืม อ๋อนี่
เอออ่าขั้นตอนแรกก็คือต้องเตรียมอ่าวัสดุปลูก
อืม ค่ะ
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 ก็คือดินกับ
อืม
ขุยมะพร้าวเอาทำยังไงนั่นหนึ่งลุยเลย
ขุยมะพร้าวค่ะ อ่ะก็คือ
เดี๋ยวนะคะหนูสงสัยดินนี่ถ้าเกิดหนูจะหามานี่ต้องเป็นดินประเภทไหนคะ
ก็ดินร่วนดินร่วนก็ได้ค่ะปนขี้เถ้าหน่อยหนึ่งนะดินร่วนนะปนขี้
อืม
อืม
เถ้า
อืม
จ้ะ
อ่ะทีนี้เราทำไงต่อ
ค่ะ
ก็ร่อนนะคะร่อน
ใช้ใช้อะไรใช้
อ่ะตะแกรงใช้ตะแกรงร่อนเลย
ขุยมะพร้าว
อืม
จ้ะแล้วก็ร่อนอ่ะค่ะ
เท่าเท่ากับเอามะพร้าวกันใช่ไหมอ๋อ
อ่ะดินดินสองส่วนแล้วก็ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนค่ะ
อ่ะครับ
ดินสองส่วนขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน
อ่าแล้วก็ร่อนอ่าแล้วก็ร่อนงี้
อ่าร่อนเลย
ร่อนเพื่อให้มัน
คือคือค่ะ
อ๋อ
ละเอียดอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ มันจะได้ลงเบ้านี่
อ๋
อ๋
ได้ไงอ่าจ้ะ
ออ่าอ่า
เนี่ยเนี่ย
อ
อ่าอ่า
ร่อนแล้วนะคะเนี่ย
โอ้ร่อนกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ
จ้ะ เนี่ยมันก็จะเป็นไอ้นี้ออกมาเนี่ย
อืม
อ่าเป็นโอเคครับ
เราก็จะทิ้งไป เนี่ยนี่ก็จะผสมกันพอ
อ๋อ
อืม
อืม
ผสมเสร็จแล้วมันก็จะมาเป็นตัวนี้เลยค่ะ
อ๋อโอ
อ๋
โอเค
เคมีสำเร็จแล้วอ่าโอเคอ่ะ
ค่ะเป็นตัวนี้เลยค่ะ
อ
ต่อ
ค่ะ
อ่ะตัวนี้ก็เราก็จะตักดินเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็โรย
ค่ะ โรยเข้าไป
โอ้โรย
อืม
อ่า
ไปเลย
อ่ะต่อ
ค่ะโรยไปเลย
เกลี่ยไหมคะ
โรย
อันนี้เป็นถาดเอ่อถาด
ค่ะนี่เป็นถาดเพาะอ่ะ
ถาดหลุมอันนี้มีหลุมกี่หลุมทั้งหมด
ทั้งหมด ร้อยสี่หลุมค่ะ
ร้อยสี่หลุมต่อหนึ่งถาดนะ
ร้อยสี่หลุม
จ้ะ
เอาแบบธรรมดาหรือเอาเอาแน่นคะพี่
อ่ะ ธรรมดาค่ะ
ธรรมดาไม่ต้องไปกดแน่นอะไรใช่ไหมคะ
อ่ะค่ะ อ่ะปาดเลยค่ะอาจารย์
อ่ะ
โอ
ปาดเลยอ่
ปาดอ่า
้
าปาดเลยค่ะ
รวดเร็ว
ปรืดอ่า
จ้าปาดพืชเลยแล้วเราก็ต้องทำอย่างนี้ด้วยค่ะนี่นี่ตอนจ้ะ
อ่าต่อไปทำไง อ๋อกดอ่าน้องแป้งช่วย
อ๋อ อ๋ออย่างนี้
เพราะว่าตอนยอดเมล็ดเดี๋ยวเมล็ดมันลอย
เออ
ค่ะ
อ๋อ
เอออ่าอ่ามาอ่ะ
อย่างนี้เลยค่ะอ่ะ
ให้แน่นให้แน่นให้แน่น
คุณน้อยอ่ะช่วยกันอ่าโอเค
อืมนี่ก็หาได้ง่ายๆเลยนะคะอะไรก็
อ่า
ค่ะวัสดุหาได้ง่าย
ได้ที่ สามารถกดลงไปได้
ที่ใช่ที่พอดีปากหลุมเนาะพี่น้อยเนาะ
ค่ะ
อ่ากดพอประมาณ มาหยอดต่อเลย
ค่ะ
หลุมละกี่เม็ด
หลุมละสองเม็ดค่ะ
หลุมละสองเม็ดอ่ะ
หลุมละสองเม็ด
ทำไมต้องเป็นหลุมละสองเม็ดล่ะคะ
น้าหนึ่งด้วย
อ่าเพื่อ
พี่หนึ่ง
กันตายไง
เพื่อกันกันกันที่มันแบบไม่ขึ้นมั่ง
กันกันมันขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่ง
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ไม่ต้องกดลึกนะคะ
ค่ะไม่ต้อง
กดพอประมาณพอให้ยุบไปนิดเดียว
อ่าถ้ากดลึกแล้วเดี๋ยวมันจะนั่นไงมันจะไม่ขึ้น มัน
อ๋อ
อ๋อ
ลึกจัดมันลึกจัด
เหรอเหรอ ลึกจัดไม่ขึ้น
เอาแค่เอาแค่นั้นนี่
อ่าเอาเอาแค่แค่นิดนิดอ่าน้องแป้งทำถูกเอา
อืม
นี
ไปสองคะแนน
่ ไอ้สองคะแนน
อืม
อืมอ่ะ อันนี้เป็นงานประณีตนะน้องแป้ง
ค่ะ
เออสองเม็ดนะประมาณสองเม็ด
อืม อ๋อ เม็ดสวยงามมาก
อืม
เห็นชัดตัดกับดินเลย เรียบร้อย
อ่าทีนี้
ช่วง
แล้วค่
เรียบร้อยแล้ว
อ่า
ะ
อ่า
ค่ะช่วงกรุบดินก็ใส่ไป
กบดิน
อ๋อกบอีกรอบ
อีก
เลยแล้ว
หนึ่งใช่ไหมคะ
อ๋ออ่ะ
ก็ปาดค่ะเอาไม้ปาด
อ่า
เอาปาดปาดเลย
เลยไม้ปาด
เอาไม้
ปาด
เอา
ปาด
เลย
ไม้ปาดไม้นะ
ไม้ไปไหนแล้วไม่รู้
ไม้เลยค่ะถ้าเอามือเดี๋ยวมันแน่นปาดเลยปาด
อ่า อ๋อ
อ๋อ
เลย
โอ้โอ้โห
ปาดนี่เพื่อจะอะไรไม่ให้มันแน่นใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเรามือกดนี่แน่นใช่ไหมอ่ะ
จ้ะ
อื
จากนี้เอาไปวาง
ม
ยังไงต่อ
อ่ะก็เอาหนังสือพิมพ์โปะ
อ๋อ
อ่า
อ้าว
หนังสือพิมพ์อยู่
ค่ะ
ปิดไว้เหรอคะ
นี่โอเค
ปิดเพื่อว่าไม่ให้ฝนกระแทกไง
ค่ะ
อ
ค่ะ
อ๋อื
ม
อืม
เวลาเรารดน้ำจ้ะจ้ะ
แต่คือโดนน้ำฝนได้ใช่ไหมคะ
เออเอาเอาแผ่นเดียวเลย
เอาแผ่นเดียวค่ะ
อืม
อ่า
แผ่นเดียว
ปิดไว้
โอเค
อ่าก็ไว้กลางแจ้งเลยค่ะ
เอาไว้กลางแจ้ง
อ๋อเห
อ่า
เอาเอา
รอคะ
ค่ะ
เอาเอาเอาไปไว้กันเลย
อ่า
ค่ะ
อ่ะ
มา
ไว้กลางแจ้ง
ค่ะ
อันนี้เราลองทำให้ดูแค่อันหนึ่งอันเดียว
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
คือเราไว้อย่างเงี้ยนะคือมีปูอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ จ้ะเพื่อไม่ให้รากมันลงดินไงคะ
อ่าวางอย่างงี้ใช่ไหม อ๋อ
เราต้องมี
อ๋อ
คือพลาสติกตัวเนี้ย
วัสดุปู
ค่ะ
ไม่ให้รากลงดิน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อเมื่อเราถอนกล้าแล้วจะได้ไม่เฉาใช่ไหมเออ
จ้ะ ค่ะ
กี่วันคะถึงจะ
ทีนี้เราก็รดน้ำเลยถึงเดือนไหมยี่สิบห้าวัน
สี่คืนสี่คืนมันก็คืองอกแล้วอะ
อ๋อ
สามคืน
อ่า
ค่ะแล้วน้ำนี่เราเราเอาน้ำเห็นมาลดคะได้ลดเลย
สี่คืนก็งอกแล้ว ก็น้ำได้ทุกอย่างค่ะน้ำประปา
ลดประมาณ อ๋อ
อืม
น้ำอะไรน้ำคลองได้หมด
อืม
อืมหมายความว่า
รดทุกวันเหรอคะ
ค่ะลดทุกวัน
จากนี้ไปเราก็รดน้ำ
ค่ะ
นะรดน้ำไปแล้วก็ต้องเอากระดาษออกไหม
ไม่ออกค่ะแต่มันยุ่ยเอง
อ๋อกระดาษสือพิมพ์ยุ่ยขึ้นมาเองทะลุขึ้นมาเองเลย
ค่ะ ค่ะยุ่ยขึ้นมาเอง
อ
นะครับอืม
ืม
ค่ะแล้วอย่างนี้กี่วันเราถึงเอาไปลงแปลงปลูกอะไรคะ
ก็ไม่เกินหนึ่งเดือนค่ะ
ไม่ได้เกินหนึ่งเดือนค่ะ
ต้องลง ค่ะต้องลงเลย
อืมมันจะถ้าเกินมันจะมีอะไรไหมต้น
ถ้าเกินคือมันจะไม่ไม่โตไงอาจารย์
อ๋อต้นจะแกนไปแล้วจะแกน
ค่ะ
อืม
ใช่
ราก
มันจะเป็น
มันจะไม่ทัน
จะคอด
บอนไซ
เวลาเลยล่ะ
อืมโอเคโอ้
โอ
ค่ะ
เคก็หมายความว่ากระบวนการนะฮะการ
ค่ะ
ค่ะ
เพาะ
ค่ะ
กล้าพริกเสร็จแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
นะ
อืม
ทีนี้ อยากรู้อะไรอีก
อ่าอยากเห็นแล้ว
เออน้องแป้ง
อยากเห็นในแปลง
ว่าที่อยู่ในแปลงแล้วเป็น
อ
ได้เลยค่ะเดี๋ยว
ยังไง
ืม
ไปชุมได้เลยค่ะ
ไป
โอ้โห
โอเคนี่ไหมสมบูรณ์
นี่เดินท่ามกลางแบบว่าดงพริกเลยนะ
อ่า
ใช่เลย
คะ พี่หนึ่งไปไหนอะคะ
แหวกแหวกนำหน้า
สามารถเดินได้ทุกซอกทุกมุมแบบนี้เลย
เออ
โอ้โห
โอ
โอเค้
นี่ต้องเรียกว่าหลังจากเมื่อกี้นี้ขั้นตอนที่เราเพาะแล้วเนี่ย
นี่ค่ะ ค่ะ
พี่หนึ่งเอามาลงที่นี่เลยเหรอคะแล้วนี่ตอนนี้เนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วล่ะคะ
ค่ะ
ต้นพริกที่นี่
เออ สี่ถึงห้าเดือนเลยแล้วค่ะเนี่ย
เห็นเลยเนี่ยยกร่องเอ่อเอ่อมีน้ำหยึงน้ำหยดเสร็จเนี่ย
ค่ะ อ่
ค่ะ
นะ
า
ระยะปลูกมันยังไงอ่ะเราอธิบายให้
ก็
อืม
หลังจากเราเตรียม
ให้ฟังหน่อย
ค่ะ
ดินเตรียมร่องเสร็จประมาณหนึ่งเมตร
อืม ร่องหนึ่งเมตร
นะคะอ่าค่ะหนึ่งเมตรอ่าร่องห่างหนึ่งเมตรแต่เราก็ปลูกสลับฟันปลาเลยค่ะ
อ่าห่างกันหนึ่งเมตรจ้ะ อ่าสลับฟันปลา
อ่า
ค่ะเพื่อ
นะ
ค่ะ
จะวางน้ำหยดกลางเลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อหมายความว่าสองแถวเราได้วางน้ำหยดแค่เส้นเดียว
ค่ะ เส้นเดียวค่ะ
อื
อืม
มค่ะ
ประหยัด
ค่ะแล้วทำไมเราต้องปลูกให้เป็นระยะห่างแบบนี้ด้วยล่ะคะ
อืมประหยัดประหยัด
ก็ อากาศมันจะได้ระบายดีอะค่ะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นเชื้อราเป็นเชื้อโรคอะไรนี่แหละ แล้วเดินเก็บก็ง่ายอะค่ะ
อืมไม่แน่นจนเกินไปเดินเก็บก็ง่าย
ค่ะ
ค่ะ
อืมครับผมอืม
อืมอย่างงั้นนั่นเอง
ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ที่แบบพี่หนึ่งเดินมาแหวกไม่รู้สึกอะไรเลย
ค่ะ
เพราะว่าเว้นระยะไว้แล้ว
ใช่ใช่
อืม
โอ้โฮอย่างงี้นี่เองนะคะ
ครับ
ค่ะ
นี่ตอนนี้เราเก็บได้แล้วหรือยังคะพี่หนึ่ง?
ได้แล้วค่ะเก็บ
ค่ะ
อ้อ
ไปเมื่อวานนี้เองค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้มันมีทั้งแดงทั้งเขียว เราเก็บยังไงคะพี่หนึ่ง?
การเราเก็บเขี้ยวอย่างเดียวค่ะ
เขียวอย่างเดียว
อ่าค่ะแดงเราจะไม่เก็บเลย
อืม
ทำไมอะคะพี่?
ก็ที่นี่เขาเอาเขี้ยวอย่างเดียวอะค่ะ พริกแดงไม่ไม่ซื้อ
อืม
มัน
ไม่ซื้อ
พริกแดงค่ะ
เป็นเป็นพันธุ์ของเขาด้วยไหมคะพี่
ค่ะ มันก็มีแดงเวลาเราล่งอะแค่เก็บล่งมันก็จะแดงอะค่ะ
อืม เราก็ต้องไปคัดออกสิ
อ๋อ
ถ้าถ้าเราเก็บทุกสิบห้าวัน ถ้าเก็บหมดมันจะไม่แดงค่ะถ้า
อ๋
อ๋อถ้าเก็บ
ล่งแล้วมันจะ
ค่ะ
เราก็จะแดง
แดง
แล้วอันนี้คือเป็นพริก
อ
ชนิดอะไรคะเนี่ยเขาเรียก
แขก
พันธุ์อะไร
ว่าพันธุ์อะไร
ดำค่ะอันนี้แขกดำ
พันธุ์แขกดำใช่ไหม
พันธุ์แขกดำ
จ้ะ
อันอย่างนี้เดี๋ยวให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
ค่ะ
พันธุ์แขกดำเนี่ยเป็นพันธุ์จำเพาะ
ค่ะ
อืม
จะมีอยู่โซนบ้านนี้เท่านี้
ค่ะ
นะเขตจังหวัดการติดต่อกับสุพรรณบริเวณนี้เท่านั้นที่เขาจะทำ
ค่ะมีแค่สองจังหวัด
อ๋อ
มีแค่นี้
อืม
ค่ะ
นะที่เราจะส่งตอนนี้เราส่งไปที่ไหนบ้างล่ะไอ้
อ่ะ
อืม
ตลาดนี้
นครปฐมค่ะ
อ
นครปฐมใช่ไหม
ค่ะ
ืม
ก็นอกจากนครปฐมมีที่อื่นอีกไหมคะ
อืม
ก็มีค่ะ แต่ว่าเราส่งที่นครปฐมที่เดียว
อืม
ที่ส่งมีเยอะค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้ว
อืม
ได้ปลูกไหมคะพี่ปลูกคนเดียวไปขายเองเลยใช่ไหมคะหรือว่าหรือว่ามีรับซื้ออะไรอย่างนี้
ไม่เราเรามีกลุ่มค่ะเรามีลูกไล่เราลงสมาชิกไว้เยอะเป็นเป็นร้อยๆเจ้าอะค่ะ
อ๋อ
อืม
โอ้โห
อ๋อแล้วก็มาร่วมกัน แล้วอย่างงี้เนี่ย
ค่ะ
เอาเป็นว่าต้นหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะนี่มันเก็บได้สักกี่รอบอะคะพี่
ค่ะ
เราถึงจะได้ลงรอบใหม่อะค่ะ?
อยู่ที่การบำรุงอะค่ะ
อืม
จะเก็บครั้งแรกอะประมาณสักห้าหกเดือนอะเก็บได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าสมบูรณ์ดีๆ ระบบน้ำระบบค่ะ
เก็บไปตลอดมีน้ำสมบูรณ์นะ
อ
อืม
ค่ะ
ให้ปุ๋ยให้น้ำดูแลโรค
ืม
ค่ะ
ระบาดไม่มีเนี่ยนะ
จ้ะ
ได้ประมาณห้าหกเดือน
ค่ะ
อืม
ทีนี้ว่ามันมีการทำรุ่นไหมบางทีว่าตัดให้แตกใหม่มีไหม
ไม่อะ
ไม่มีเลยเนาะไม่
ไม่ทำแล้วค่ะ
ปล่อย
ทำกันเลย
ทิ้ง
เลยเหรอคะ?
ไปเลย
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยปลูกใหม่
ให้น้ำอย่างเดียว ถึงเวลา
ค่ะ
ได้เวลาปุ๊บเก็บ
เก็บ
เก็บเอาไปขาย
พื้นที่เนี่ยนะก็ที่ใช้เนี่ยมันมีลักษณะเด่นตรงไหนบางที่ว่าจะปลูกพริกให้มันอายุยืนยืนอ่ะ
ค่ะ
ก็ที่แบบไม่ไม่แฉะน้ำ
ไม่แฉะน้ำ
อา
ค่ะ ที่ที่ระบายน้ำได้ดี
ค่ะ
ระบายน้ำดี
มากค่ะ
บาง บางบ้านเนี่ยเขาไปปลูกบ้าน เงี้ย แล้วไม่ได้วางระบบน้ำหยด หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันต่างกันยังไงคะผลผลิตที่ได้?
อื ม
มันจะไม่เท่าที่ควรนะคะ พอเขาใช้ระบบน้ำฝนนะคะ
ค่ะ
อืม รอ
อืม
ถ้าพอฝนหมดแล้วนะพริกนะอยู่ได้แค่เดือนเดียวนะมันก็จะเหี่ยวหมดแล้ว
รอ
ถ้าช่วงติดดอกอะนะ ถ้าฝนไม่มาเดือนเดียวว่าเรียบร้อยหมดแล้วอะค่ะ
ค่ะ อ๋
โอ้โห
ตาย
อืมถึง
อ
ใช่
ได้บอกไง
ค่ะ
ว่าการทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องพอเหมาะพอดี
ค่ะ
อืม
ต้องสามารถควบคุมปัจจัยได้นะเพราะนั้นอย่างกับเนี่ยของน้าหนึ่งเขาเขาทำอยู่แค่เจ็ดงาน
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่า ที่ทำตลาดพริกได้ทุกวันนี้เพราะร้อยกว่าเจ้าเจ้าละไร่เจ้าละสามงานสองงาน
ค่ะ
คือก็แล้วแต่ว่าที่ที่เหมาะสมอย่างที่บอกเมื่อกี้คือที่ดอนคือตัวเกษตรกรเนี่ยน้องแป้งถ้าเกิดเราทำนาเชิงเดี่ยว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะโดยเฉพาะน้ำฝนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะได้แค่ปีละครั้ง
ค่ะ
ปีละครั้ง
แต่ทีนี้ว่าในช่วงที่เราทำนาเสร็จไปแล้วเนี่ยมันไม่มีรายได้ แต่ถ้าเกิดเราหาพื้นที่ตรงไหนที่มันทำนาก็ไม่เหมาะ
อืม
ค่ะ
แต่ก็ต้องเลือกอาชีพอื่นเข้ามาเสริมเพราะนั้นมันจะมีหลากหลายอาชีพมากแต่ว่าน้าหนึ่งเองเขาเลือกปลูกพริกเพราะเขาคุ้นเคยเรื่องนี้เขาเก่งเรื่องนี้ว่างั้นเถอะเขาเก่งเรื่องนี้เขาก็จะทำเรื่องนี้ให้มันเป็น
อืม อืม อ๋อ
เป็นมืออาชีพในเรื่องนี้
เป็นอีกนะอ๋อถูกต้องถูกต้อง
จริง ๆแล้วเกษตรกรนี่สามารถที่จะเป็นแบบว่าปลูกเสริมแบบนี้ได้ โดยที่มีพืชชนิดอื่น ๆ
ใช่
ยังไงบ้างคะ อาจารย์พอจะแนะนำ
คือคือจริงๆแล้วตรงเนี้ยที่ที่เนี่ยถ้าเกิดว่าคน
ค่ะ
ค่ะ
อื่นที่เขามีที่มากๆเขาไม่ค่อยทำพริกเขาไม่มีเวลาเขาก็จะทำอ้อยทำมันทำข้าวก็ว่ากันไป
ค่ะ อ๋อ อืม
ค่ะ
แต่อย่างของของของน้าหนึ่งเองเนี่ยก็มีพื้นที่แค่ยี่สิบไร่
อืม ค่ะ
อืม
นะก็ทำนาไปอันนั้นต้องทำเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
มันที่ลุ่มทำพริกไม่ได้แต่มีที่ทำพริกเหมาะอยู่แค่เจ็ดเจ็ดงานเนี่ย
อา อ๋อ เจ็ดงาน
ค่ะ
แต่ทีนี้
อืม
ไปหาที่เกินไอ้ทำเพิ่มมันก็ยาก ก็เลย
อืม
เป็นเถ้าแก่ซะเลย
อ
รวมกลุ่มธรรมืชาติขึ้นมาร้อยกว่าราย
ม เพราะฉะนั้นน้องแป้งมีคำถามที่จะถามพี่หนึ่งค่ะ
นะ
ค่ะ
ว่าทำไมเกษตรกรคะถึงต้องให้ความสำคัญที่เราแบบว่าต้องเอ่อปลูกพืชอะค่ะผสมกับการทำนาไปด้วย
ก็คือช่วงที่เราทำนาเนี่ยนะคะ คือหน้าปีนะคะ
ค่ะ
เราไม่มีรายได้อะไรเลยอะค่ะ
อืม
กว่าจะได้เกี่ยวข้าว กว่าจะได้ตัดอ้อย ช่วงนี้เราไม่มีเงินใช้อะ ถ้าเราปลูกพริกนะมันก็จะได้เงินใช้ช่วงนี้พอดีเลยอะค่ะ
สิบห้าวันได้ทีสิบห้าวันได้ทีไม่ต้องแบบว่าเหมือนอย่างนาก็รอ
ค่ะ
ค่ะ
เราไปปีหนึ่ง
อื
ดีปีหนึ่ง
ม
อืม
มีรายได้ตลอด
ค่ะ
อือหือ
มีรายได้ตลอดก็สามารถทำให้เป็นอะไรชาวนามืออาชีพ
มืออาชีพแล้วอย่างในความคิดของครูล่ะคะว่าทำไมเกษตรกรถึงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
คือตอนนี้
ค่ะ
นาเราจะมองเห็นว่าภาวะวิกฤตภัยแล้งภาวะเรื่องความยากจน
ค่ะ
มันต้องมาอ่านตัวเองให้ออกว่าจนเพราะอะไรแล้วตอนนี้นี่มีแนวทางของน้าหนึ่ง
อืม ค่ะ
ว่าเขาทำแค่เจ็ดงาน
อืม
นะทุกสิบห้าวันเขาได้หกร้อยโลนะหก
อืม
สอง สิบสอง หมื่นสอง
โอ้โห
อืม
ใช่ไหมสิบห้าวันหมื่นสองเพราะนั้นอย่าให้คิดแทนเลย
อา อืม
อยากให้คิดเองอ่ะอยากให้คิดเองอยากให้คิดแทนเลย
ค่ะเอาละค่ะวันนี้พวกเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องการปลูกพริกกันเรียบร้อยแล้วถ้ายังไงเราไปพักกันสักครู่ดีไหมคะ
โหดีเลยค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรากลับมาพบกับสาระดีๆในช่วง
รอบรู้รอบด้านวันนี้พี่การทำเมนูอะไรให้น้องแป้งกินคะ
รอบรู้รอบด้าน
พิซซ่าไรเบอรี่กุ้งค่ะ เอาเลยไหม
เอาเลยค่ะพี่ทำยังไงบ้าง
เริ่มต้นจากการตอกไข่
ตอกไข่ตอกเลย
อุ้ยชวา แล้วก็ตีจ้ะ
ตี
อ่ะ ตีเสร็จแล้วเราก็เอาข้าวหนึ่งถ้วยนะคะ ใส่เข้าไป
ใส่หมดเลยเหรอ
หมดเลย
เลย
เอ้ยแล้วเราก็ตี ตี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 ปรุงรสด้วยน้ำปลาสองช้อน
ด้วยน้ำปลา สองช้อนน้อยเนี่ยนะ
ได้ ตีเป็นไหม
เป็นอยู่
อ่ะช่วยพี่ตีพี่จะติดเตาแล้วจ้ะ
ได้
คราวนี้พอเราตั้งกระทะปุ๊บนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ อันนี้เราก็รอให้กระทะร้อนพอแล้วค่ะคุณแป้งถือ
คือตะหลิว
ตะหลิวให้พี่สักน้อย เทแล้ว เฮ้
แล้วทิ้งไว้นานไหมคะพี่
แล้วเราก็ปิดฝาค่ะ
ทิ้งไว้นานไหม
ทิ้งไว้นานไหมเราต้องดูเอา เดี๋ยวมาดูเวลาผ่านไป
ยี่สิบกว่านาทียี่สิบสองนาทีค่ะพี่
ยี่สิบสองนาทีเรามาดูกันสิสุกหรือยังจ๊ะเอ๋
จะเอ๋
เหมือนพิซซ่าไหมจ๊ะแป้ง
เหมือนมากเลยค่ะพี่ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ปิดแก๊ส
<laughs> แก๊ส
ตุ๊ก จักกุ
โอ้ย
ยน่ากิน
โอ้ยพี่มันพิซซ่ามากๆเลยอ่ะ
ใส่จาน
ใส่จาน
แป้งกินชิ้นเดียวอิ่มเนาะ
เอ่มเอาเอาชิ้นหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวตักชิ้นหนึ่งก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแป้งคะ
ข้าวไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด ข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ ผลิตโดยชาวนาไทย สั่งซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ได้ที่ inbox เฟซบุ๊กชาวนายุคใหม่ หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ หก หก หก
ค่ะแล้วก็มาถึงช่วงรอบรู้รอบด้าน
รอบรู้รอบด้าน
าน
ค่ะวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะคะมีคำถามจากแฟนรายการถามเข้ามานะคะคำถามแรกนะคะหนูขอถามพี่หนึ่งเลยนะคะคำถามครั้งนี้เขาถามมาว่าขอคำแนะนำเรื่องข้าวไม่กินปุ๋ยเราจะต้องทำอย่างไรที่พอจะช่วยรักษาได้เบื้องต้นคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เราก็ต้องไปตรวจสอบในแปลงก่อนนะคะว่าเออข้าวเราเนี่ยเป็นโรคหรือเปล่า
ค่ะ
ต้องตรวจสภาพน้ำด้วยนะคะ
อืม
ว่าน้ำสมบูรณ์หรือเปล่า เป็นโรคเชื้อราหรือเปล่ารากดำหรือเปล่าอะค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าพบปัญหาเหล่านี้เราก็ต้องแก้ไขตอนนี้ก่อนค่ะ
อื
ค่ะ
อืมเพื่อหาเบื้องต้นก่อน
ม ก็คือเบื้องต้นก็หาสาเหตุของมันก่อน
ใช่ใช่สำคัญกว่า
ค่ะแล้วมีอีก
อืม
อืม
คำถามหนึ่งนะคะแต่อันนี้เดี๋ยวให้พี่น้อย
อ่าได้เลยค่ะคำถามนี้เนี่ยมีภาพให้ดูค่ะครูภาพนี้เนี่ยนะคะเขาถามมาว่า
ค่ะ
อยากทราบว่าข้าวเป็นโรคหรือเปล่าคะ
อืม
ตอนนี้ยอดข้าวจะกลมคล้ายต้นหอมแต่ไม่ใช่โรคหลอดหอม
อืม
ช่วยตอบทีนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
อ่าก่อนจะตอบเรื่องโรคหลอดหอมจะย้อนไปถึงคำถามแรกก่อน
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ว่าในเรื่องของการที่ปุ๋ยไอ้ข้าวไม่กินปุ๋ยเนี่ยนอกจากที่นั่นหนึ่งก็พูดมาเมื่อกี้เนี่ยเป็นเบื้องต้นแหละต้องรักษาก่อน
ค่ะ อืม
อีกเรื่องหนึ่งคือตอนนี้อากาศมันเย็นลง
อ
อื
ถ้าอากาศมัน
ืม
ม
เปลี่ยนไปห้าองศาปั๊บข้าวเหลืองแน่นอนกินใส่ปุ๋ยก็ไม่กินนี่
อ๋อ
อ๋อ
คำถามที่หนึ่งนะแค่ห้าองศาเนี่ยจะเปลี่ยนทันที
อ๋อ ค่ะ
นะคำถามที่สองก็คือว่า ลักษณะต้นกลมซีดยาวเนี่ยมันจะมีอยู่สองโรคถ้าไม่ใช่โรคหลอดหอมเขาเรียกโรคถอดฝักดาบเพราะฉะนั้นเราไป
ค่ะ ค่ะ
อืม
ฉีดยา แก้เนี่ยไม่ได้ปล่อยให้ตายไปถ้ามันเป็นไม่มากก็
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีพันธุ์ที่เป็นก็มีหอมมะลิ นะ
อืม
กขสิบห้า
ค่ะ
ชัยนาทสุพรรณบุรี
ค่ะ
ที่จะเป็นถอดฝักดาบอันนี้คือ
อืม
อืม
โรคที่เป็นประจำของเขาอยู่เขาแพ้กันอยู่
แล้วมีวิธีป้องกันไหมคะครู
ต้องเลือกเมล็ดพันธุ์ที่
อืม
แปลงพันธุ์เนี่ยจะต้องไม่เป็นโรคเหล่านี้อยู่เพราะสปอร์ของของของเชื้อรามันสามารถติดมาในเมล็ดได้
อ๋
เออเราต้องเริ่มจากเบื้อง
อืม
อ
ค่ะ
ต้นนะอีกเรื่องหนึ่งกับดินที่มันหมักหมมเน่า นะเช่นบางคนเนี่ยที่จะมีปัญหามากก็คือไปทำนาในนาบัวทำนาในนาผักบุ้งซึ่งจะมี
ค่ะ
อืม
การหมักหมมมากก็จะเกิดโรคถอดฝักดาบขึ้นมา
อื
อืม
อ่าอันนี้จะมีพันธุ์ที่ครูบอกเมื่อกี้ว่ามันแพ้อยู่
ม อ่
แล้วอย่าง
อ่า
า
นี้ถ้าเกิดเขาเกิดขึ้นมาแล้วอย่างนี้เราก็รักษาไม่ได้
คือถ้ามันเป็นมากเลยเนี่ยก็โอเคต้องทำลายทิ้งแต่ถ้า
ค่ะ
ค่ะ
เกิดเป็นโน่นต้นต้นทำใจ ก็คือเป็นเรื่องธรรมดาของเขาแต่ส่วนมากก็ถ้าเกิดไม่ใช่แปลงที่มันเน่าหมักหมมเนี่ยจะไม่เป็นมากจะเป็นโน่นต้นนี่ต้น
อืม อืม อืม
นะจะเป็น
อืม
ก็ไม่เป็นไร
โน่นต้นนี่ต้นไม่เป็นไรครับ
อ่า ได้คำตอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะทางรายการของเราเนี่ยได้รับความรู้ไปไม่น้อยเลย จากพี่หนึ่งในการทำเกษตร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางรายการของเราก็มีเสื้อชาวนายุคใหม่มอบให้กับพี่หนึ่งด้วยค่ะ
นี่เลยค่ะ นี่นะคะเสื้อชาวนายุคใหม่ของเราจืดนี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
สวยจังเลย
โอ้โห พอดีเลยค่ะพี่หนึ่ง
พอดีเลย
และถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้ความรู้ดีๆแบบนี้ต้องติดตามชมในรายการชาวนายุคใหม่ รายการที่คนกินข้าวต้องดู
คนปลูกข้าวต้องดู
คนขายข้าวต้องดู
แล้วก็ดูแล้วนะคะ อย่าลืมช่วยกันอุดหนุนข้าวไทย แล้วก็เกษตรกรไทยด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยติดตามชมไม่ทันอยากจะดูย้อนหลังทำยังไงคะน้องแป้ง
ค่ะ นี่เลยค่ะ เข้าไปที่ Facebook หรือ YouTube นะคะ เพียงพิมพ์ค้นหาคำว่าชาวนายุคใหม่ก็จะเจอเลยค่ะ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยก็
อืม
inbox เข้ามาถามที่แฟนเพจนะคะ แล้วก็เขียนจดหมายเข้ามาสอบถามก็ได้นี่ค่ะ ตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเวลาหมดลงแล้วพร้อมกับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทั้งหมดนะคะ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกับเราได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะ
ค่ะ
กับรายการ
ชาวนายุคใหม่
ชาวนายุคใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชาวนาของเราเนี่ยวิกฤตภัยแล้งจะมีชาวนาที่เป็นต้นแบบให้เรามีที่ที่เหมาะสมทำนาก็ทำนานาที่มันไม่เหมาะสมก็เอามาทำพริก
ค่ะ อืม
คือช่วงที่เราทำนาเนี่ยนะคะ คือหน้าปีนะคะ
ค่ะ
เราไม่มีรายได้อะไรเลยอะค่ะ ถ้าเราปลูกพริกนะมันก็จะได้เงินใช้ช่วงนี้พอดีเลยอะค่ะ
สิบห้าวันได้ที
มีรายได้ตลอดทำให้เป็นอะไรชาวนามืออาชีพ
มืออาชีพ